สถานการณ์นะคะของคนวันอังคารที่มีคนคุยหรือคนมีคู่นี่แหละ ที่ทะเลาะกัน แต่มันเป็นคลิปแรนดอมนะ มันเป็นดวงโดยรวม ถ้าตรงก็รับคำทำนาย ถ้าไม่ตรงก็อิกนอนะคะ โอเคนะคะ คนวันอังคาร คนที่ทะเลาะกันความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือมีปัญหากันนี่แหละอ่ะ ความสัมพันธ์น่าจะดีขึ้น ถึงแม้ว่าจะทะเลาะกัน ถึงแม้ว่าจะแบบ อึดอัดพูดจากันไม่ค่อยรู้เรื่องก็ตาม แต่ยังไงเขาก็ยังรู้สึกว่าเขายังอยากจะให้มีคุณอยู่ในชีวิตอยู่ ถ้ามีโอกาสคุณพยายามปรับเปลี่ยนคำพูดการพูดจากัน หรือไม่คุณก็นิ่งๆไปเลย ไม่ต้องไปอธิบายหรือไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงนะคะ ถ้าเขาเงียบๆหายไปเขาไม่ได้ติดต่อคุณ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะเงียบไปสักพัก เขาจะมีคนเข้าหาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เขาคิดพิจารณาว่าไอการนิ่งเงียบของกันและกันเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่จะเปิดตัวหรือเปิดใจให้คนอื่นเข้ามาหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วในที่สุดหลังจากที่ถึงเขาว่า ถึงแม้ว่าเขาจะเงียบเงียบหายไป ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คุยกัน ไม่ได้พูดจากันในสักพัก สักระยะ 3 4 5 6 7 วัน แต่ยังไงมันมีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมา เพราะเขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะคะ ให้ลดอีโก้ในความรู้สึกลง ถ้ามีโอกาสก็ทักเขาไปได้พูดจากัน แล้วก็ อาจจะขอโทษก่อนก็ได้ แต่เขาก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาทักกับเราด้วยเหมือนกัน ให้พยายามแต่งตัวสวยๆนะคะ ให้ยังทำตัวโดดเด่น แต่ว่าลดอีโก้ในตัวเองลง ในความสัมพันธ์ คนที่มีปัญหากันของคนวันอังคาร จะต้องมีความเหน็ดเหนื่อยนะคะ มีความเหน็ดเหนื่อยในความสัมพันธ์แน่นอน แต่ยังไงมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะกลับมาคืนดีนะคะ ยังไม่ต้องผิดหวัง ยังไม่ต้องรู้สึกว่าโอ๊ยมันจะจบแล้ว มันจะพังทลายแล้ว คนที่ทะเลาะกันนะคะ มีโอกาสกลับมาคืนดี เขายังรักแล้วก็ยังสนใจคุณอยู่นะ คนวันอังคาร